สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟังตำนานสตอรี่ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปฟังเรื่องเล่า ตำนาน ประวัติศาสตร์ และเงาลึกลับที่หลบซ่อนอยู่ในมุมมืดของโลกใบนี้ ค่ำคืนนี้ ขอเชิญทุกท่าน รับฟัง เสียงกระซิบจากทุ่งสังหาร ตำนานเขมรแดงและความมืดของแผ่นดินกัมพูชา
เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงหน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์ แต่มันคือบาดแผลลึกของมนุษยชาติ ที่ไม่มีใครอยากจดจำ แต่ก็ไม่อาจลืมได้
ปฐมบทแห่งการเปลี่ยนแปลง ย้อนกลับไปในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง กัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศอินโดจีนที่เผชิญความวุ่นวายทางการเมือง ช่วงทศวรรษ 1960 ถึง 70 การแทรกแซงจากสงครามเวียดนามทำให้กัมพูชาถูกใช้เป็นสนามรบ ขณะเดียวกัน ความยากจน ความเหลื่อมล้ำและความโกรธเกลียดต่อชนชั้นนำก็เริ่มสะสม ชายคนหนึ่ง ผู้มีความฝันอันแรงกล้าในอุดมคติคอมมิวนิสต์ เขาชื่อว่าซาลอตซา หรือที่เรารู้จักกันในชื่อพลพต เขาเชื่อว่าหากจะสร้างสังคมใหม่ต้องล้างของเก่าทั้งหมด เริ่มใหม่จากศูนย์ หรือที่เรียกว่า Year Zero การล่มสลายของพนมเปญ วันที่ 17 เมษายน ปี 2518 กรุงพนมเปญ เมืองหลวงของกัมพูชา ถูกยึดโดยกลุ่มเขมรแดง ผู้นำของพวกเขาคือพลพต ชายผู้ฝันอยากสร้างสังคมคอมมิวนิสต์บริสุทธิ์ สังคมที่ปราศจากชนชั้น ทุน ศาสนา และแม้แต่ครอบครัว เขมรแดงเข้ายึดเมืองหลวง โดยสั่งอพยพประชาชนภายใน 48 ชั่วโมง ผู้คนหลายแสนคนต้องเดินเท้าออกจากเมือง ไม่มีน้ำ ไม่มีอาหาร ไม่มีจุดหมาย ทหารเด็กในชุดดำ ถือปืน AK เดินควบคุมผู้สูงอายุ หญิงท้อง และเด็กน้อย ด้วยรอยหน้านิ่งเฉยไร้ความรู้สึก
ไม่มีเงิน ไม่มีศาสนา ไม่มีครอบครัว ไม่มีเสรีภาพ ทุกคนต้องตื่นตั้งแต่ตี 4ทำงานกลางแดดจ้า โดยมีข้าวต้มเปล่าให้กินวันละหนึ่งมื้อ เด็กอายุ7 ขวบถูกจับแยกจากพ่อแม่เพื่อปลูกฝังอุดมการณ์ของรัฐ แม้แต่สามีกับภรรยาก็ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ เขมรแดงยกเลิกระบบเงินตรา ล้มล้างศาสนา วัดถูกทำลาย พระสงฆ์ถูกจับสึกหรือประหาร โรงเรียนกลายเป็นค่ายกักกัน โรงพยาบาลกลายเป็นโรงฆ่า คนเมืองถูกบังคับให้ทำไร่วันละ 12 ถึง 16 ชั่วโมง ห้ามพูดคุย ห้ามร้องไห้ ห้ามรัก ห้ามคิด แม้แต่เสียงหัวเราะก็อาจกลายเป็นพฤติกรรมต่อต้านรัฐ หากคุณเป็นครู คุณจะถูกฆ่า หากคุณใส่แว่น คุณจะถูกประหาร หากคุณเขียนหนังสือได้ คุณคือภัยต่ออุดมการณ์ อุดมการณ์ของเขมรแดงไม่ต้องการคนฉลาด พวกเขาต้องการเครื่องมือและเงาเท่านั้น
ใครฉลาด ตาย ถ้าคุณใส่แว่น คุณอาจถูกมองว่าเป็นปัญญาชน ถ้าคุณพูดภาษาต่างประเทศ มีโอกาสหักหลังประเทศ ถ้าคุณเป็นครู หมอ นักวิชาการ คุณคือศัตรูของการปฏิวัติ ผลลัพธ์คือการประหารหมู่ การทรมาน และการฝังศพที่ทุ่งสังหาร คุกที่เลวร้ายที่สุดคือ ตวนสเลง หรือทวนสเลง ผู้คนกว่า 20,000 คน ถูกนำมาทรมาน ก่อนจะถูกส่งไปประหาร และเกือบไม่มีใครรอดชีวิตเลย
ในสมัยการปกครองของเขมรแดง พ.ศ. 2518 ถึง 2522 การแยกแยะว่าใครเป็นคนฉลาดมิได้อาศัยเกณฑ์ตามเหตุผลหรือวิทยาศาสตร์ แต่มาจากความหวาดระแวงสุดขั้วของผู้นำ ซึ่งกลัวว่าคนมีความรู้จะต่อต้านระบอบ เขมรแดงจึงใช้วิธีง่ายๆ แต่โหดร้ายในการระบุคนมีการศึกษาหรือฉลาด ซึ่งมีโอกาสถูกจับขัง ทรมาน หรือประหารสูงมาก
วิธีที่เขมรแดงใช้แยกคนฉลาดออกจากคนอื่น 1. ใส่แว่นตาเท่ากับมีการศึกษา เท่ากับต้องกำจัด ในสังคมเขมรยุคนั้น คนใส่แว่นมีน้อยมาก ส่วนใหญ่คือครู หมอ นักวิชาการ หรือคนที่อ่านหนังสือเยอะ จึงกลายเป็นเป้าหมายทันทีว่า คุณคือคนที่คิดมากเกินไป หลายคนถูกจับไปยิงโดยไม่ต้องไต่สวน 2. พูดภาษาต่างประเทศได้ เท่ากับสายลับจักรวรรดินิยม ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ ฝรั่งเศส หรือเวียดนาม หากคุณพูดได้แม้แต่คำเดียว คุณอาจถูกกล่าวหาว่าเป็นสายลับ เป็นพวกฝรั่ง หรือคนขายชาติ เด็กบางคนแค่ร้องเพลงภาษาอังกฤษ ก็ไม่กลับบ้านอีกเลย 3. มือเนียน เท่ากับไม่เคยจับจอบจับเสียม เท่ากับเป็นคนเมือง เขมรแดงให้ทุกคนไปทำงานในไร่นา พวกเขาเช็คด้วยตาเปล่าว่า มือของคุณด้านหรือไม่ ถ้ามือสะอาด เล็บตัดดี ผิวเนียน แปลว่าไม่เคยทำไร่ และนั่นคือหลักฐานว่าคุณมาจากชนชั้นปัญญาชน ซึ่งแปลว่า คุณต้องตาย 4. เคยเป็นครู หมอ ข้าราชการ นักเรียนต่างประเทศ คนกลุ่มนี้มีความรู้ มีอิทธิพลทางความคิด เขมรแดงไม่ต้องการผู้นำทางสังคม เพราะความคิดเท่ากับการตั้งคำถาม และการตั้งคำถาม เท่ากับอันตราย 5. พูดจาฉลาดเกินไป คิดวิเคราะห์เกินเหตุ แม้แต่การพูดอย่างมีเหตุผล หรือถามว่า เราทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร ก็อาจถูกตีความว่าเป็นพวกไม่ศรัทธาในแนวทางพรรค และลงเอยด้วยการหายไปในค่ำคืน
ทุ่งสังหารที่วิญญาณไม่เคยจากไป ทุ่งเจืองเอ็กคือสถานที่หนึ่งในหลายร้อยแห่งที่เขมรแดงใช้เป็นทุ่งสังหาร มีคนถูกฆ่าอย่างโหดร้ายที่นั่นมากกว่า 20,000 คน เด็กทารกถูกทุบกับต้นไม้ ผู้หญิงถูกทรมานก่อนตาย ศพนับหมื่นถูกฝังในหลุมตื้นๆ วันนี้ยังมีเสื้อผ้าและเศษกระดูกโผล่จากพื้นดินทุกครั้งที่ฝนตกหนัก หลายคนเชื่อว่าที่นี่มีเสียงกระซิบตอนดึก บางคนได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ บางคนฝันถึงทหารในชุดดำที่ไม่มีใบหน้า ไม่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม พลังของความตายยังวนเวียนอยู่ในลมหายใจของแผ่นดินนี้
ความลับในโรงเรียนสังหาร หนึ่งในสถานที่สุดสยอง คือโรงเรียนตวนสเลง S21 สถานศึกษาที่ถูกเปลี่ยนเป็นเรือนจำทรมาน ผู้ถูกจับจะถูกถ่ายรูปก่อน ถูกสอบสวน บีบบังคับให้สารภาพว่า ต่อต้านรัฐ แล้วถูกส่งไปตายที่ทุ่งสังหาร ภาพถ่ายเหล่านั้นยังคงอยู่ในพิพิธภัณฑ์จนทุกวันนี้ สายตาของนักโทษ หลายร้อย หลายพันคู่ ยังคงจ้องมองไปที่ผู้ชม เหมือนจะถามว่า พวกคุณจำเราได้ไหม ความจริงที่ไม่มีใครกล้าเล่า แม้ระบอบเขมรแดงจะพังทลายลงในปี 2522 จากการบุกของเวียดนาม แต่ความยุติธรรมกลับล่าช้า พลพตหนีเข้าป่า ใช้ชีวิตอีกหลายสิบปี เสียชีวิตในปี 2541 โดยไม่เคยถูกศาลตัดสินว่าผิด จนถึงวันนี้ยังมีชาวกัมพูชาหลายคนที่ไม่กล้าเอ่ยถึงอดีต ยังมีทหารเขมรแดงบางคนที่ใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา และยังมีผู้รอดชีวิตที่ฝันร้ายทุกค่ำคืน
ตลอดเวลาเกือบ 4 ปี ประชาชนกัมพูชากว่า 2 ล้านคนเสียชีวิต จากความอดอยาก โรคภัย และการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ การปกครองของเขมรแดงเป็นบทเรียนสำคัญของโลก เมื่ออำนาจอยู่ในมือของคนที่ไม่มีเมตตา อุดมการณ์ที่ดีอาจกลายเป็นเครื่องมือฆ่าคนได้ ขอให้เราจดจำ ไม่ใช่เพื่อความแค้น แต่เพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำอีกในโลกของเรา
เรื่องของเขมรแดงไม่ใช่แค่เรื่องเล่า มันคือเครื่องเตือนใจว่า เมื่ออุดมการณ์กลืนความเป็นมนุษย์ ผลที่ได้คือนรกบนดิน และเมื่อคนธรรมดาไม่กล้าถาม และไม่กล้ายับยั้งสิ่งชั่วร้าย นั่นแหละ ความเงียบจะกลายเป็นอาวุธที่ฆ่าผู้บริสุทธิ์ได้มากกว่าปืน ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบครับ นี่คือเสียงกระซิบจากทุ่งสังหาร จากช่องฟังตำนานสตอรี่ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์เรื่องนี้ เพื่อไม่ให้ความทรงจำจางหายไป แล้วพบกันใหม่ในตำนานหน้า สวัสดีครับ